คอนโด 2 ห้องนอน ห้องมุม ที่จอดรถส่วนตัว ติดเอกมัยทองหล่อ ราคาแค่ 5,600,000 บาทครับ ใครที่กำลังมองหาคอนโดขนาดใหญ่อยู่นะครับ ห้องเนี่ยพื้นที่ใช้สอยมากถึง 69.76 ตารางเมตรเลยนะ และมีพื้นที่จอดรถในโฉนดอีก 12 ตารางเมตร รวมเป็น 81.76 ตารางเมตรครับ ห้องเนี่ยมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ และเฟอร์นิเจอร์กับอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าทุกชิ้นที่คุณเห็นในวิดีโอนี้ คุณได้มันไปทั้งหมดเลยนะครับ ที่สำคัญ 2 ห้องนอนที่ผมบอกไปเนี่ย คุณก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับว่าคุณจะนอนห้องไหน เพราะว่า 2 ห้องนอนเนี่ยคุณได้วิวเดียวกันเลย แล้วส่วนกลางของที่นี่เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยครับ และถ้าคุณคิดว่าการที่ส่วนกลางมีครบและเยอะขนาดเนี่ยค่าส่วนกลางต้องแพงแน่ๆเลยใช่ไหมผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดครับ เพราะคอนโดที่นี่ค่าส่วนกลางแค่ 30 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเอง หากใครสนใจอยากเข้าชมห้องนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลย หรือจะแอดผมเข้ามาที่แอปเขียวก็ได้ @innohome.land เป็นตัวเล็กทั้งหมดเลย ขอบคุณครับ